จ๊ะเอ๋ มาพบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ แต่ก่อนเราที่จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะ เรามารู้กันก่อนเลยค่ะ พลังงานอะไรเอ่ยที่นำมาทำเป็นงานศิลปะได้ เด็กๆรู้ไหมคะ รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม เอ้ยยังไม่รู้สิ คุณครูบีมีอุปกรณ์อะไรมากมายเลย สิ่งที่ทำงานศิลปะได้ก็คือพลังงานจาก การเป่านั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเป่าค่ะ การใช้ปากเป่าอ่า เป่าปากของเราใช้เป่าอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อยู่ข้างหน้านี่ไง เรามาลองเป่ากันดูไหมคะ สิ่งแรกเลยเป็น ลูกปิงปองค่ะ อย่างที่สองก็คือสำลีค่ะ อย่างที่สามก็คือเด็กๆชอบแน่ๆเลย ลูกโป่งค่ะ เรามาลองเป่าอันแรกเลยนะมาลองดูกันค่ะ มาลองดูกันค่ะ ว่าใช้ปากเป่าเป็นยังไง เริ่มเป่าแล้วนะ อู้ไปไกลเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่างที่สองค่ะสำลีค่ะ จะไปไกลไหมนะ จะไปเหมือนลูกปิงปองไหม เป่าแล้วนะคะ โอ้โห ไปเหมือนกันเลยค่ะ ไกลมากเลย อย่างที่สามนะคะ มาดูกันว่าลมปากของครูบีเนี่ย จะมีมากขนาดไหน ครูบีจะเริ่มเป่าแล้วนะ โอ้โห ลมปากของคุณครูบีมีลมมากเลยค่ะ ครูบีแข็งแรงค่ะ นี่ ต่อไปพร้อมหรือยังเอ่ย เราจะมาเริ่มทำงานศิลปะกันเลยค่ะ ก่อนอื่นหยิบ นี่ค่ะ ถุงใบนี้ขึ้นมา อย่างแรกที่หยิบก็คือสีน้ำค่ะ นี่ค่ะ สีน้ำอันนี้ที่เด็กๆผสมน้ำไว้แล้วนะคะ อ่า วางก่อน อย่างที่สองก็คือ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ หนึ่งแผ่นนะคะ วางไว้ก่อนค่ะ อ่า คุณครูบีขอเก็บอันนี้ก่อนนะ วางกระดาษไว้นะคะ มา เราจะมาเริ่มกันเลย ทุกคนเหมือนคลิปที่ผ่านมาค่ะ มีช้อนแล้วนะคะ ใช้ตักสีเลยค่ะ ตามที่เด็กๆชอบเลย ตักมาทีละนิดนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ หยดลงไป แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะว่า จะให้สีลงตรงไหน ใช้สองสีเลยนะคะ คุณครูบีอยากใช้สองสี หรือเด็กๆอยากทำทีละสีก็ได้ แต่คุณครูบีขอสองสีนะ โอ้จะสวยขนาดไหนนะ นี่หยดลงไปเลย ต่อไปจะเริ่มเป่าสีแล้วนะคะ เป่าแล้วนะ หมุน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  อุ้ยยังไม่พอใจอะค่ะ อยากได้อีกค่ะ อยากได้อีก เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สวยจังเลย เป็นรูปอะไรนะเนี่ย อยากได้อีกค่ะ อยากได้อีกค่ะ เป่าแล้วนะคะ นี่ไง สีผสมกันแล้ว เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนรูปอะไรคะ ครูบีว่าเหมือนดอกไม้อะค่ะ ดอกไม้อะค่ะ สวยไหมคะ นี่ เป็นยังไงคะ กิจกรรมวันนี้ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆอะอยู่ที่บ้านจะทำแบบคุณครูบีได้ไหม โดยการใช้ลมปากนั่นเอง ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ